ขายสามบาท
เปิดที่ผมราคาปิดที่ท่านนะครับ
ของก็จืดนะเนี่ยองค์ละสามหมื่นเนี่ย
Put 'em in the dirt. Say it again, man, and that's a reverse. Never rehearse. Jumping in first. Call up the nurse, put the beat in the hearse. Uh, this is absurd. Take the berserk. Don't get on the tracks, man, and they better swerve. Don't got a nerve, man, I never curse. Just casting these spells when I'm spelling these words. That's real, that's real, that's too that's real. Too real. I've been Roosevelt, I need a new deal. Trying to figure out what I should do still. I'm really never waiting here too still. I don't even know what I should say at all. Should I jump on in? Should I get involved? Get involved. God surround me, they love to talk. I take it all with a grain of salt. This work that I'm doing, they never see through it. And all of this rap that I see that they ruin. I came in the game and I'm trying to undo it. And still they all say they don't know if they're stupid. I gotta see through it, man. Won't be deluded with all these illusions. I know it's disputed. I gotta keep growing. They see what my root is. I tell you I run this, I'm done with excuses. Give me for a minute, trying to get what I've been giving. I don't do it for the tickets. I don't listen to the critics. I'ma push them to the limit. And these rappers getting timid. I've been balling like a pivot. I don't step into the scrimmage. I just play when I'm in it, trying to run it till the ribbon. And they know that I've been driven when I make them see the vision. Man, I put them in the prison with these bars that I've been spitting and this life that I've been living. I'ma go, I'm on a mission.
บอกด้วยเนี่ยเท่าไหร่ได้แล้วอันนี้ขายเป็นอะไรเนี่ย
ทั่วไปนี่เลย
รสชาติ
ก็ถ้าไม่ไม่มีอูหลัง ขอบคุณครับ
เนี่ยเท่าไหร่
ราคาเปิดเป็นจินตนาการนะครับราคาเปิดที่ผมราคาปิดที่ท่านนะครับ
เท่าไหร่ ของใครของเฮียเหรอ ของใคร ชีวิตอ๋อ นึกว่าของใครโอ้โห ของลูกพี่ผมนี่เอง ห้าบาทก็มีเนาะ
ขายสิบบาทแล้วมันได้เยอะได้ได้
เออเหลือห้าบาทนะ
ทำเรื่องสมาคมขึ้นมาแล้วตอนนี้นะสามบาทยังไม่เซ็นอนุมัติ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
เฮียจะขายสามบาทใช่ไหมทำเรื่องอะไรนะจะขายองค์ละ
สมาคมขายสามบาท
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เฮียขายสามบาทนะขายสามบาทนี่ พังทั้งระบบเท่าไหร่ลูกพี่ ชิ้นเบลเลอร์เลย
ชิ้นเบลเลอร์เลย
ไม่ต้องรู้พี่ขอราคา
มีทองคำ
จริงเหรอ
จริงดิมันเข้ามาอย่างนี้เลยเนี่ยมีทองคำอีกอย่างนะ
อยากโดนแย่นะ งานสามวัน
That wow, wow. Anything that I want, I'ma get it now, now. Yeah, wow, wow. I got that wow, wow.
I be feeling like a knockout, baby, pow, pow. Yeah, I'm a diamond, I look like money, baby. Yeah, you can catch me where it's sunny, baby. Yeah.
มีทองคำมั้งปะ
ฮะไม่มีทองคำที่อาจจะมีเงิน
มีทองคำไหม เอามาดูมาดูพี่
แท้ทั้งนั้นที่บ้านบ้าน
ขอดูอย่างเดียวอย่าบิดพอ
ครับครับครับ ไม่มีบินหรอก
อ๋อนี่เป็นทองแดงไว้พี่
มีทองแดงมีเงินที่ ผสมกันมาผมไม่ได้แยก
หนึ่งสองสาม สี่
ห้าเลยพี่
อ๋อห้า หกบินมีบินไหม
ไม่มีบินหรอก
เจ็ด แปดเก้า สิบ เอ็ดสองสามสี่ ห้า
เอาสองพันห้า
สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดคือเท่าไหร่ไม่บินเนาะเอาบินพอเนี่ยบินมาสองหมื่นกลมๆ
ไม่บินไม่บิน
โดนมาอีกอะเป็นสามหมื่นกว่าบาทแล้ว สามหมื่นสอง
อ่ะพี่น็อตห้าบาทนะหลังพี่จะได้คิดถึงผม
มีพิมพ์ใช่ไหมพี่พิมพ์นี้
มีครับพี่สากล เข่าบ่วงหายากที่ผมก็อยากไปเลี่ยมแต่มีขายแหละแต่พาบ้าน
เนี่ย
อันนี้พระใต้เอาเอามันพี่เอามันนะ ไม่แพงนะ
อันนี้เหมาได้หรือว่าซื้อมา
อันนี้ซื้อมาซื้อพวกมาเห็นมันหล่อดูอย่างนี้มันขายได้อยู่แล้วก็เอาได้พระบ้านมา
เอาใบดีมันจะรอดหรือเปล่า มีแร่ในเนื้อด้วยสามบาท
จัดไปเก้ากว่า
บล็อกเสริมเหรียญเท่าไหร่
ไปบล็อกเสริมร้อยเดียวจัดไป
จัดไปพี่ชายนายเจล
ไม้เขยตายนี่อันเท่าไหร่หลักเมืองกรุงเทพเท่าไหร่สองบาทได้ไหม
ให้สามบาทได้ไหมเนื้อเงิน
อ่า เนี่ย
ก็อะไรสองร้อยไอ้เหี้ยเนื้อเงิน
ไม่ต้องต่อกันแล้ว
แหม
สองบาท
เอาพี่เนื้อเงิน ไม่ต้องกลัวผมบอกเงินต้องเออมาอย่างเงี้ยแต่
ไม่มีโค้ดเหรออ่าถ้ามี ไม่ใช่ชุบนะ
ไม่ใช่เงินพี่ผมไม่โกหกหรอกถ้าไหนเงินผมบอกผมเช็คมาหมดแล้ว
อ่าผมมาสอง อีกสองเนี่ยหกไปเลยเนี่ย
อันนี้ตอนให้พี่กลับไปก่อน
ขายอ่ะ อันนี้ทำไปก่อนเดี๋ยวพี่ไหม
ร้อย
อันนี้จบไปแล้วไง
แล้วผมต้องจ่ายพี่หกร้อย
ได้
ได้ครับ ครับผมครับไหนอะไรได้แค่นี้เหรอ
แล้วมันย้อยมาดีห้างมัน
เนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
เอาใบเดียวจัดไป
แพงไหม
กูเอาเปล่า
ไม่เอาช่วงนี้ขายยากอ่ะขอบคุณครับ
ครับผม
เจ็ดไปไปกินข้าวกันนะต่ออันนี้ที่ไหนอ่ะ
สุแพ้ว
จริงเหรอ
จริงครับมีโค้ดอยู่ด้านหน้า
บอกว่า
สุแพ้วไงไหนเนี่ยแพ้วหมดเลยต้องขายไปไหน
อ๋อ
เนี่ยแบ่งแล้วเนี่ยเหลือแค่นี้พอแบ่ง ได้มาร้อยองค์เหลือแค่นี้ จบเลย โอเคครับ
นี่นะผมซื้อกะลาวันนี้นะครับก็ ที่หนึ่งเนี่ยใบหนึ่งเจ็ดพันนะ ของเกมเยอะใช่ไหมพี่เดี๋ยวนี้เยอะเยอะนะที่หนึ่งเจ็ดพันที่สองห้าพันอ่านะครับแต่ว่าเล่นในไลฟ์ไม่ค่อยรอดเลยเป็นกะลาแบบธรรมดามีไหมพี่รอใบอะเนาะอันนี้รอใบจากกำแพงเพชรใช่ไหม
ใช่มาตรฐานงานสมาคม
อันนี้เป็นพ่อ พระจืดใช่ไหม
เพราะจืดหมดเลย
อืมอันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะพี่
อันนี้พิมพ์ในพวกหน้าแม่ทัพ
หน้าแม่ทัพ
มันมีใหญ่กลางเล็ก
ว้าวเลยดูดิ ผมก็ซื้อเขานะเนี่ยซื้อเขาเหมือนกัน ดูง่าย อยากได้เสมาเป็นราหูอะพี่
นี่ไงนี่ไง พวกเนี้ยแล้วก็เสมาก็เหลือนี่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 
อยากได้ใบเล็ก อืมกะลานี่ถ้าคนดวงตกแขวนดีใช่ไหมพี่
ใช่หนุนดวงไงผมผมก็แขวนนี่ไง
แขวนแล้ว อืม
ผมก็แขวนไม่ใช่ไม่แขวนนะ
นะ ขอดูหน่อยดีกว่ามา
นี่ไง
ดูจากสักแต่ว่าขายอย่างเดียวดูซิว่ามีไหม
นี่ไง เห็นไหม โอ้โหผมแขวนกะลาเผือกผมชอบกะลาเผือก
โอ้กะลาเผือกนี่ใบนี้เท่าไหร่พี่
ใบนี้ซื้อมา ซื้อมาหลายหมื่นเพราะว่ามัน
ประมาณ
มันเป็นมหาอุดมันมีอยู่จำนวนการสร้างประมาณ
อ๋อเป็นกะลามหาอุด
ยี่สิบสององค์
ประมาณเท่าไหร่พี่ซื้อ
ซื้อมา
น้องจะเอาเท่าไหร่เนี่ยถ้าสมมติผมจะเอาเนี่ยเท่าไหร่ได้
เอาก็ต้องว่ากันถึงประมาณสามหมื่นเพราะว่าจริงๆแล้วผมมีตลับทองนะองค์
อืม พระจืดนะเนี่ยองค์ละสามหมื่นเนี่ย แต่เป็นกะลามหาอุดเนี่ย
แต่เขาซื้อผมนะ
อันนี้มหาอุดใช่ไหมมหาอุดนี่จะเผือกหมดเลย
ใช่ มีลูกเดียวใครบอกมหาอุดมีสีดำไม่ต้อง โกหก
มีขาวลูกเดียว
มีลูกเดียวเพราะกะลาหลวงพ่อทำหล่นแตก
สร้างเกียรตินะ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสององค์
และอันนี้คือลายมือหลวงพ่อเลย
ลายมือจ่าชัดเจนแล้วหายากแล้ว
อืม อืมอืม
ชัดเจนจะมีโค้ด
ไม่ใช่ลายมือไม่ใช่ลายมือผสมเหมือนคนอันอื่นนะ
ไม่ใช่จะมีโค้ดตรงนี้กำกับหน้าหลังเลยจะมีโค้ดจานตัวอู่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม เห็นไหมสามหมื่นต้องมีสามหมื่นกว่า
คือผมมีตลับทองใบหนึ่งเขาให้ผมเจ็ดหมื่นห้า
อืมฮึ อืมอืมอืม
แต่ผมตีเข้าไปแสนสอง
อืมฮึ
ตลับก็หนักเกือบบาท
อืมอืมอืม เดี๋ยวเรามาคัดกันต่อ นะครับก็นะครับจะได้แบบนี้นะผมอันนี้รอใบนะพี่นะส่งใบน้องด้วยซื้อที่สองต่อนี่ที่สองห้าองค์ ที่สาม นะฮะนี่จะเป็นศาสตร์ด้านการดวงดวงตกใช่ไหมพี่
ใช่
ช่วยช่วย
หนุนดวงเสริมดวง
หนุนดวงเสริมดวงนะฮะแล้วก็
คนเราดวงตกเขาไม่รู้หรอกว่าจะดวงตกวันไหน
ใช่ ใช่ไม่มีใครรู้นะว่าทำอะไรขับรถออกไปแม่งรถชนรถชนเสร็จกลับมาที่บ้านเอ้ารถเดินยึดอีกแล้วนะเมียเลิกโอ้โหสารพัดสารเพ
เกิดแต่กับกู
ขายของไม่ได้นี่คือดวงตกนะดวงตกจริงๆเวลาดวงตกไม่มีใครรู้แล้วไม่รู้จะแก้ยังไงด้วยให้ไปทำบุญเจ็ดวัดสิบวัดก็ไม่หายดวงตกเนี่ยบอกเลย นะแต่สิ่งที่ช่วยได้แน่ๆกะลา อ่ากะลาช่วยได้แน่ๆนะครับแต่ว่านะก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็จะลงยันนะด้านล่างเท่าที่อ่านมาก็นะจะมีเอ่อหนุนดวงอ่าหนุนดวงกันดวงตกนะจบด้วยห้ามห้ามทะเลาะกันเออเขาเรียกเขาเรียกว่าลงห้ามทะเลาะไว้ด้วยเออในในในชุดอ่า
มีลงกันฟ้ากัน
อ่ามีกันฟ้าลงเลยนะฟ้าลงอ่า
กันฟ้าผ่ากันลมด้วย
กันฟ้ากันลมด้วยใช่ไหมเออเนี่ยคือสูตรของการ
ใช่ แล้วก็กันห้ามคนทะเลาะกันเขาเขาลงหมดอ่ะ
ใช่ จบสุดท้ายเนี่ยจะลงห้ามกันทะเลาะกันอยู่ด้านล่าง ในกับทุกองค์ผมถึงบอกว่า คนดวงตกเนี่ยนะถ้ายังไงก็แล้วแต่ไปทำบุญเนี่ยห้าวัดสิบวัดไม่มีทางหายไม่หายแค่ทำบุญเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่วัคซีนยานะยาเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยยังใช้เวลาเลยเราทำบุญเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้บุญแต่มันก็ใช้เวลาเหมือนกันเหมือนกินยาปฏิชีวนะ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราแขวน กะลาผมว่ามันดีขึ้นทันทีเลย เออนะฮะนี่ก็คือหนึ่งในศาสตร์นะหนึ่งในศาสตร์ด้านการดวงตกเดี๋ยววันนี้ผมลาพี่ๆไปก่อนแค่นี้แล้วกัน นะแล้วก็พบกันคอนเทนต์หน้าส่วนพระที่ผมซื้อได้วันนี้ พระที่ผมซื้อได้วันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันในไลฟ์สดนะฮะแบบที่ไม่มีราคาเริ่มต้นแม้แต่บาทเดียวนะไลฟ์ทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปคือหกโมงเย็นนะครับอาจจะถึงสี่ทุ่มบางวันอาจจะไปเหมาพระมาสายอาจจะเริ่มที่สองทุ่มอ่าถึงเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้แล้วนะฮะในไลฟ์ก็จะมีพระแจก นะครับมีพระแจกให้ทุกวันวันนี้เดี๋ยวผมลาพี่ๆไปก่อนนะครับก็จบคลิปวัดห้วย นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Play it like a pro, let go. Take it like it's yours, oh no. And everybody that you know, don't know. You know better, don't you? Do you feel it? Yeah, you do. Do you want it? I know you do. Never look back, all you gotta do is jump, let them know who you are. You got it in ya. Jump.